มาอัปเดตราคาทองคำนะครับช่วงหัวค่ำนะครับของวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มาแบบกระชับกระชับ หนึ่ง นาทีจบ คนที่ไม่มีออเดอร์นะตอนนี้นะครับนี่คือโซน sell ที่เดิม สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ นะครับ เอส แอล จะอยู่ที่ สามพันห้าสิบ ไม่เกินนี้นะครับคนที่มีออเดอร์ buy ลุ้นจะถือลุ้นจะ buy ลุ้นจะซื้อใหม่ตรงนี้เนี่ยแนวรับจุดยกตัวจุดที่ไม่ควรหลุดอีกแล้วณ real time ตอนนี้คือ สามพันยี่สิบห้า นะครับนั่นหมายความว่าคนที่จดจดจ้องจ้องจะซื้อจะ buy จะถือเพื่อชนข่าวเนี่ยตอนนี้ระยะทำการที่สำคัญก็คือแนวรับสำคัญ สามพันยี่สิบห้า ห้ามหลุด ถ้าไม่มีออเดอร์จะต้องเฉลี่ยสัก สอง โซนนะครับอาจจะเป็นโซน สามสิบเก้า และก็โซน ยี่สิบเก้า ที่เดิม แต่ว่าการซื้อใหม่ในรอบนี้ตั้งแต่ช่วงหนึ่งทุ่มมาเนี่ยผมอัดคลิปอยู่ประมาณทุ่มสิบห้านะครับจะเป็นการซื้อเพื่อชนข่าว เพราะว่าถ้ามันวนมันจะทำให้ราคาจะวนอยู่ในกรอบประมาณรับแถวแถวยี่สิบห้า ขึ้นมาถึง สี่สิบ วนไปเวียนมาแบบนี้อาจจะเป็นการเสียรอบได้ ถ้าเกิดว่าเราแบบอยากจะถือยาว คือการถือยาวต้องชนข่าวเท่านั้น ถ้าจะเล่นสั้นมันจะได้แค่กรอบประมาณ สิบ ไม่เกิน สิบห้า เหรียญนี้ก่อนข่าวนะครับ แล้วเดี๋ยวคืนนี้เราเจอกันอีกทีก็คือประมาณ สี่ทุ่มนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับคลิปนี้ด้วยครับ เดี๋ยวเจอกันครับ สี่ทุ่ม